รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเจอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บ
สวัสดีสวัสดีครับโอ้โห
ให้มีน้ำตาให้ผิด
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทั้งหมด สิบสอง ราศีหล่อสวยแซ่บโสดสู่รายการศึก สิบสอง ราศีค่ะ
ฝั่งนี้ก็หล่อ ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็หล่อ หล่อทุกฝั่งเลย
คือจริงๆแล้วเทปนี้แล้วพอเทปต่อไปคงจะไม่ได้มาร่วมอะค่ะ
ค่ะ ทำไมคะ
ทำไมครับ
เพราะว่าจะไม่โสดแล้วค่ะ
อาจารย์ใครครั้งแรกใครครั้งแรกนี่หนึ่งหนึ่ง
ใครครั้งแรก
อุ๊ย
หนึ่งหนึ่ง
พี่ครั้งแรก
จริงเหรอครั้งแรกเหรอ ครั้งแรก
โอ๊ย ขออย่างได้ไหม
ทำไม
อะไร
ขออย่างได้ไหม
คะ ทำไม
หนูอยากลองดูอย่างนี้ดู
ขอยังไม่ทันจะให้เลยทำแล้วมันต้องอย่างนี้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกต่อให้ก่อนต่อเขาให้ก่อนต่อเขาให้ก่อน
ทำตาใช่ไหมต้องอย่างนี้
เอาล่ะ
ไปไปเจ้าแล้วประจำที่
ประจำที่เลยดีกว่าเชิญครับ
เอามาอาจารย์ลิงรับขวัญน้องหน่อยเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้ เซ็งลีฮอ
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยเฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง
วันนี้เรารู้สึกว่าเรามีความแม่นยำในเรื่องของดวงดาว
อ่า
อย่าพูดเยอะอย่าพูด
มาพี่มาตอบว่าราศี
ราศี
ราศีสิงค์ค่ะอาเล็ก
อาเล็ก
ถ้าจะว่ากันไปแล้วราศีเนี่ยเป็นราศีที่เรียกได้ว่ามีคนเข้ามาห้อมล้อมเยอะแต่ถ้ายังไม่ใช่เป็นในลักษณะของการที่จะมีแฟนมีภรรยาเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน่าจะเป็นเรื่องของ งานการอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมอ่ะถูกไหม
ใช่
อีกหน่อยเราก็จะเป็นอาจารย์ม้า
อ่า
อ่าได้เราเป็นอาจารย์ม้าเพราะเราสามีเราเป็น
ครับ
เป็นอาจารย์ลักษณ์
หมอลักษณ์
เล็กตอบว่า
ครับอเล็ก
ราศีราศีตุลพี่ก้อง
พี่ก้องนะ
ครับ
ยังไงครับผม
ไม่ทราบมันก็คือเหมือนแบบมีรังสีอะไรส่งมานิดนึง
เล็กเล็ก เล็กตอบมาสิเล็กตอบพี่เพื่ออะไร เล็กเล็กต้องการอะไรจากพี่เล็กตอบสิ
ก็เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้ยืนข้างหน้าเห็นพี่ก้องบอกว่าเห็นพาฮั่นไปเดินแบบแล้ว
เออ เออเออ
อะไรเงี้ยก็เลยอยากให้พี่ก้องพาไปเดินบ้าง
โอ้ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเจอกันไปซ้อมเดินบ้านพี่ก่อน
เอสเตอร์ค่ะเอสเตอร์ตอบว่าราศี
เอสเตอร์
ราศีสิงค์ค่ะเตะอเล็กด้วยอะไรมีเหตุผลว่า
ค่ะ พอสังเกตจากเมื่อกี้มีหลายคนห้อมล้อม แล้วดูแบบการงานดูแบบรุ่งเรือง มีละครเข้ามาหลายเรื่องอะไรอย่างนี้ติด
ติดติดติดทุกเรื่องเลยติดทุก่
ค่ะใช
เรื่อง
น้องอิมตอบว่าราศี ราศีสิงค์ค่ะ
อเล็ก
คืออย่างนี้
เอสเอสเธอร์เขาตอบด้วยเหตุผลของหนูตอบ
ตอบด้วยใจใช่ไหม เออ
อ่ะ
ด้วยอะไร
ด้วยความเสน่หา คือหนูเนี่ยชอบน้องมานานมากตั้งแต่เล่นโฆษณาเล่น music แล้วหนูก็ไม่ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อเขามาก่อนนะแล้วหนูก็แบบเฮ้ยผู้ชายคนเนี้ยน่ารักมากเลยคือเป็นพ่อของลูกหนูเลยอ่ะ เป็นเป็นผู้ชายอุดมในอุดมคติของหนูเลยอ่ะ
เออ
แล้ววันนี้วันนี้หนูเดินผ่านเขาใช่ไหมก่อนจะแต่งหน้า
จ้ะ
แล้วหนูหนูไม่รู้เขาคือคนนั้นที่หนูแอบชอบแล้วทีนี้พอหนูออกมาแล้วหนูก็แบบตาจ้องตาปึ้งปึ้ง
เฮ้ยมันใช่นี่หว่า
น้องน้องชื่ออะไรน้องอะไรครับใช่เลยพี่ชอบน้องมากเลยแล้วนี่ค่ะเป็นจุดจบที่อิมเรื่องน้องอเล็กต้องดวงดีอย่างแน่นอนเลยอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเกมและรายการแต่เกี่ยวกับเกี่ยว
ผลประโยชน์ส่วนตัว
อ๋อผมเอาส่วนตัวอ้าว
นะคะน้องออมลูกค่ะ
อ่า
น้องออมตอบว่าราศี
ราศี
ราศีสิงค์ค่ะ
ครับอเล็ก
อาเล็กเหมือนกันโอ้โหทุกคนเทไปที่อาเล็กหมดเลยนะผิดผิดหมดเลยนะเนี่ย
เหมือนกัน เออถ้าผิดนี่ฮาทั้งกระดานเลยนะ
อาเลยนะ
เอ
ล้มกระดานหนูตอบด้วยเหตุผลเหมือนพี่อิม
อ ครับ
หรือมีเหตุผลส่วนตัว
อ่าคล้ายๆพี่อิมค่ะ
อ้าวต้องแย่งกันหน่อย
หมายถึงว่าเห็นมาแต่โฆษณาก่อนใช่ไหม
ใช่ คือหนูจำได้เขาทำอย่างนี้
แล้วไง
้
เออ
ในโฆษณาแล้วหนูก็เลยคนนี้ก็ต้อง
เออ
พ่อของลูกเราเหมือนกัน
แบบ ไม่ไม่ถึงขนาด
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่
นั้นไม่
ไม่ใช่
นี่
ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่
จริงๆถ้าพูดว่าเป็นอิมคงพูดอย่างนั้นน่ะแต่นี่น้องเขาเป็นกุลสตรีไง
เออ อ่ะน้องก็ตอบว่าราศี
เดี๋ยวราศี
ราศีมังกรค่ะเป็นพี่ฮั่นค่ะ
มังกรพี่ฮั่น เฮ้ย
ทำไมลูก
เฮ้ยเปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนเว้ยมาถึงนี่มีจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนเป็น
อ่าอ่า
เพราะว่า
พี่ฮั่นยังไงครับถึงเป็นพี่ฮั่น
ดูจากบรรดาแฟนคลับที่มาในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าพี่เขาจะทำการค้าอะไรก็น่าจะมีคนสนับสนุนอยู่พอสมควรเลยทีเดียว
เออเออ อย่าเรียกว่าพอสมควรผมว่ามันช่างมืดฟ้ามัวดินดีกว่า
เออเออ
ครับผม
ดูจากแฟนคลับนี่แหละ
ใช่แล้วน่าจะเจริญรุ่งเรืองแน่นอน
เพราะฉะนั้นทุกอย่าง ตามมาตามมาแน่นอนตามมาอ่ามิวตอบว่าราศี
ครับผมโอเค
ราศีสิงห์ค่ะอเล็กด้วยคนอ
สิงห์อเล็กเหมือนกัน
ใช
เล็กด้วยคน
่
มาแรงจริงๆสำหรับอเล็กหนุ่มหน้าตี๋ที่ราศีจับจนใครๆรุมทายว่าจะดวงดีเซ็งลีฮอแต่คำตอบที่แท้จริงจะเป็นราศีไหนช่วงหน้าห้ามพลาด